ดีครับวันนี้มาพบกับ Marvel Duel นะครับ จะเล่นแบบไหนไปดูกันเลย Mccree Ter จะมาเล่น จะมาให้ดู deck กัปตันมาเวล แบบไม่เกิดก็ชนะได้ แบบไม่เกิดไปเจอกันในเกม มาครับ turn แรกก็ไม่มีอะไร ก็ call มา อยู่ที่เลียส call แล้วก็จบ turn ไปเลย ชนะอยู่แล้ว ตุ้มสวย ชนะอยู่ นี่ก็ซื้อมาหมดเหมือนเดิม กันนะ ไปเลย อัพร้านค้าปกติ ชนะอยู่ มั้งนะ แพ้ติดตานี้จำได้ โดนหนักเลย นี่ก็เอา มินเอวามา ก็ล็อกไว้ จะเอาใบนี้ มินเอวาลง เอามันตามแมสมา จะได้ตีก่อนจริง ชนะอยู่แล้วแหละ ต้มสวย ชนะอยู่ เจอไปเจ็บ ที่หนึ่งแล้ว ก็เอานี้มา มอบ action หนึ่งครั้งให้กับหนึ่งตัว นี่ก็ใช้ Hero Power Ter ไม่ได้ใช้การ์ดใบนี้นะ ดองไว้ คอจะโจมตี2ทีสวย แล้วฉีดตายหมด เดินไป11ก็ใช้การ์ดไปเลยเพราะมีอีกใบมาแล้วมิสมาเวล
Let's change the world.
ใช้ให้ ก็ใส่ให้มีมาเวล อาร์ครีเอเตอร์นะ ตอนนี้ก็ชนะไปสวย มันตีตัวนี้พวกเราพอดี แล้วยิงล่วงไป ตาย ตายเลยก็ได้มิสมาเวลมาอีกดาวหนึ่ง จะหาโรแนน นี้เอาไว้ลดราคา ก็ซื้อมาให้หมด เอานี่ลงไปโรแนน มิสเอวาเอามิสมาเวลลงไป ก็ซื้อคอมา ใช้ให้ใครจำไม่ได้ใช้ให้คอสวยยิงถูกคน หน้าจอล็อกอีกแล้ว ชนะอยู่ เกือบตาย ก็มาเทิร์นต่อไปเลย เอาเปเปอร์มาขาย ก็รีหาโนแนนแต่มันไม่ออก หาเอาตอนด้วย แต่มันไม่ออก
I will use this for justice.
ก็ลืมอัพราคา มาครับ ยัดให้โรแนน ใส่ hero power ให้โรแนน แต่ก็แพ้อยู่ดี ดูมันดิ เกาะน้อยกว่า คิดว่า คนนี้จะเป็นลาบอสแต่ไม่ใช่ โดนหนักเลยดู โดน13เลย นี่เจอกับคนที่แพ้ไปแล้ว ก็หาของยาวๆ ก็เอาโมด็อกไถตังมา
Mccree will rule the earth.
ก็ฟาร์มของ ก็ล็อกไว้ เจอคนที่ตายไปแล้ว โดนยิงร่วงหมด ขนาดยังไม่เกิดนะ มันยังไม่เกิด ไม่ทันเกิดก็ชนะได้ มา
Ripe for conquest.
ใช้การ์ดไป หาเอาตอนหาไม่เจอ
I will use this for justice.
ใส่ฟักทองให้ไป ลงมิสมาเวลอีกตัว
Ooh, what's this?
เอาไว้ข้างหน้า ใส่ให้โรแนน ฮีโร่พาวเวอร์ นี่ก็ชนะ มันมีขาวกองด้วยแหละ โดนยิงไปซะ ร้องอายตายก่อนเพื่อน กู๊ดหนามาก แต่ก็โดนยิงร่วงเหมือนกัน โคตรโหดเลย โดนยิงร่วง ขนาดยังไม่สี่ดาว สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ